ำหรับคนทุกเพศทุกวัย รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆ อีกมากมาย จึงทำให้โดราเอมอนถูกนำไปใช้ในหลากหลายประเทศ แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเสียงพากย์จากภาษาต้นฉบับมาเป็นภาษาของประเทศนั้นๆ อย่างแน่นอนค่ะ ในคลิปนี้พี่นิกขอยกตัวอย่างโดราเอม่อน ห้า ภาษามาให้น้องๆ หรือเพื่อนๆทางบ้านได้ลองฟังลองชมกันดูนะคะ ห้า ภาษาที่ว่าจะประกอบไปด้วย ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนค่ะ เราไปเริ่มกันที่ตัวละครเอกของเรื่องอย่างโดราเอมอนกันเลยดีกว่าค่ะ
อร่อยจนแก้มละลายไปเลย ใช่ใช่ใช่ให้กินอีกห้าชิ้นก็ยังไหวเลย ต่อให้ทำอาหารห่วยแค่ไหน แค่ทำตามที่เชฟคนนั้นบอก รสชาติก็ออกมาพอๆกับมืออาชีพเลยละ
どんな仕事でもできるんだ。これに頼んで寝ると、小型のロボットたちが出てきてやってくれる。頼む。命を狙われてるんだ。
아, 그렇지. 무작정 찾아다닐 순 없으니까 그걸 한번 써봐야겠다. 대체 어디까지 돌아다녀야 돼? 어? 너구리 치곤 꼬리가 긴 것 같은데. 혹시 이 근처에서 너구리를 보신 적 있으세요?
If you don't like how you draw, then start practicing and try to get better. The first question was, where was the Declaration of Independence sign? And you answered, on the bottom. I gotta start being tougher on Nobi. It's for his own good.
好吃到连脸颊都要融化哦。是啊，我还可以再吃个五片呢。不管再怎么不会做菜，只要照着那主厨的话做菜，谁都可以做得跟专业厨师一样哦。
เป็นยังไงบ้างคะ น้องๆชอบโดราเอมอนในเสียงพากย์ภาษาไหนกันบ้างสำหรับพี่นิกแล้วนะคะ ต้องสารภาพตรงๆเลยนะคะ ว่าแอบชอบโดราเอมอนเสียงเกาหลีมากที่สุด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมคนต่อไป นั่นก็คือโนบิตะกันเลยดีกว่าค่ะ
พิซซ่าต้นตำรับนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยเนอะ นี่ ข้างในร้านก็ทำอย่างสวยเลยอะชวนทุกคนมากินด้วยกันดีกว่าไหม จัดปาร์ตี้ใจแอนพิซซ่าที่ร้านนายไปเลย
うん、昼寝だけは得意なんだ。寝ようと思えばいつでも眠れるよ。うーんと大きいのを作って宇宙へ飛び立つつもりだったんだ。もう、こんなの渡されても。ねえ、ドラミちゃん。ん
미국까지 걸어서 갈 거야!
잡는다고? 어떡해?
그렇게까지 말할 건 없잖아! 멍청하기는 너도 마찬가지거든. 이 파란 너구리야! 바람이 내 몸을 감싸고 있어. 이거 끝내주는 걸. 태풍 갑옷을 입었다.
Because, as much as I hate to admit it, Sneetch is right. I've got a take-home quiz I was supposed to work on! That's the last thing I want to do right now! The only question I have to answer correctly is the first one. And then I'll use the sequence spray on the rest of it.
真不愧是道地的披萨，真的好好吃哦！哎，店里面的设备也一应俱全呢。啊，这样吧，请大家一起吃怎么样？我们就在店里面开一场胖虎披萨派对好了。
เสียงพากย์ของโนบิตะแต่ละภาษาก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ก็ดูเข้ากับบุคลิกของโนบิตะทุกภาษาเลยค่ะ ส่วนในด้านของโทนเสียงหรือน้ำเสียงนะคะ ส่วนตัวพี่นิกชอบภาษาญี่ปุ่นมากที่สุด ไปรับชมคนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ นางเอกของเรื่องมินาโมโตะชิซุกะ
ถ้าเล่นด้วยกันทุกคนจะต้องสนุกแน่ๆเลยอะเนาะโดราเอมอนไหนๆก็ไหนๆแล้ว น่าจะแต่งชุดเหมือนกันไปเลยเนาะเอาอย่างนั้นเหรอ ได้เลยอืมถ้างั้นก็
のび太さん、草むしりが大変なの。こないだまでいっぱいだったのに。
それを庭で。本当に鉄になってるわ。
아, 맞다. 텔레비전에서 하는 걸 봤는데 요즘 도시에서 사는 너구리가 많이 늘어났대. 하, 대충 이 정도면 되겠지? 정말 기대되는걸? 그게 무슨 소리야. 그런 건 아니지만.
Hey, Nobi, why don't you join us? It'll be fun. Oh, hey, what you guys doing? Hey, let's see what you've got, Nobi. Know what it means to be a washed-up artist? Did the connection cap work? Did you guys get to meet Sarah Ivy?
大家一起玩的话，一定会很开心，对吧？哆啦 A 梦，机会难得，能不能让我们穿上团服演奏呢？我想想哦，嗯，那就这样好了。
ต้องบอกเลยนะคะว่าชิซุกะจังของเราไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนน้ำเสียงของเธอก็ช่างหวานและน่ารักจับใจทุกเวอร์ชั่นเลยค่ะ ส่วนตัวพี่นิกถ้าให้เลือกชิซุกะจังเวอร์ชันใดเวอร์ชันหนึ่งพี่นิกก็ขอเลือกเป็นภาษาไทยของเรานี่แหละค่ะ ไปรับชมคนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะโฮเนคาวะซึเนโอะ
อย่าเรียกว่าพิซซ่าสิ พิซซ่าต้องเรียกแบบนี้ พิซซ่าชั้นเลิศที่ปรุงโดยเชฟต้นตำรับจากอิตาลี แค่คนเดียวทำวงดนตรีไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วยนะ ก็ตามนี้แหละ เพราะงั้นขอร้องล่ะให้ฉันเข้าวงด้วยเถอะนะ
さすが未来の薬、よく効く。そう、高いところから一気に飛び降りる。このスリルがたまらないんだ。
그렇다니까 요즘 우리 집 정원에서 자주 보여. 진짜라니까. 우리 찌르찌르 밥을 노리고 찾아온다고. 이쯤에다 놓으면 될까? <laughs> 둥퉁아, 삼계탕은 닭으로 만드는 거야.
How'd someone like you get an autograph from Sarah Ivy? It defies logic. You're just Nobi. <laughs> Boy, you need to relax. Have you ever tried yoga? Huh? Relax, they got two spots on hold for me. But flattery will get you everywhere.
不是披萨，应该念作披萨才对。这是意大利的专业主厨做的最美味的披萨。只有我一个人，根本没办法组乐团，都是我不好，我非常抱歉。所以拜托你们，让我也加入乐团好吗？
พี่นิกรู้สึกว่าภาพรวมน้ำเสียงของซึเนโอะก็โอเคเกือบทุกภาษาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนๆ ฟังดูแล้วมันก็ให้ความรู้สึกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ดูมีเล่ห์เหลี่ยม และแอบซ่อนความอ่อนแอเอาไว้ข้างในค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะพี่นิกแอบชอบภาษาเกาหลีมากที่สุดค่ะ แต่จะรู้สึกแปลกหน่อยๆกับซึเนโอะเวอร์ชันภาษาจีนค่ะ ไปต่อกันที่คนถัดไปกันเลยดีกว่า โกดะ ทาเคชิ หรือใจแอน
ฟังเลยสิ ตอนนี้ฉันกำลังประทับใจสุดๆไปเลยรู้เปล่า ขอร้องล่ะ เอาเครื่องมือทำพิซซ่าออกไปหน่อยเถอะนะโนบิตะก็ช่วยขอร้องอีกแรงหนึ่งด้วยนะ นั่นมันของเด็กเล่นนี่ ฉันไม่ได้อยากขายของแบบเด็กๆนะจะบอกให้ฉันเอาจริงนะ
とのび太とドラえもんだな。この野郎、お前が好きな漫画持ってきてやったぞ。元気出せよ。その葉っぱを落としたらお前らの命もないと思え。
노지구, 넌 뭐 없냐? 자랑할 거. 뭐 어때? 남의 집에 몰래 먹이를 훔치러 오는 녀석이잖아. 잡으면 삼계탕으로 만들어버리겠어. 그럼 저녁에 피시린에서 모이자. 올 수 있는 사람만 오면 돼.
That was cool, but let's try one even bigger. I think it's time I told you that I've always considered you to be my very best friend. Nobi, this is making me mad. I'll get his autograph and sell it online. Hear that, Nobi?
你们听我说，本大爷现在非常感动，感动到不行。拜托你了，大雄，你去求哆啦 A 梦变出能够做出披萨的道具好吗？这根本就是玩具嘛！本大爷可从没说过我想要玩什么扮家家酒哦。
ต้องบอกว่าน้ำเสียงของใจแอนดูมีพลังทุกภาษาเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วนะคะพี่นิกชอบใจแอนเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นมากที่สุดค่ะ จบไปแล้วนะคะกับโดราเอมอน ห้า ภาษา โดยตัวละครที่พี่นิกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงจะเป็น ห้า ตัวละครหลักที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่พี่นิกก็รู้สึกว่ายังมี สอง ตัวละครที่พี่นิกก็อยากที่จะนำเสนอให้น้องๆหรือเพื่อนๆทางบ้านลองฟังลองชมกันด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือโดรามี่และเดคิซุงิค่ะ เพราะสองตัวละครนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่แฟนๆโดราเอมอนต่างให้ความสนใจเช่นเดียวกันค่ะ เราไปเริ่มกันที่โดรามี่จังกันเลยดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหลโนบิตะเหรอ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ พี่เขากินอะไรแปลกๆเข้าไปหรือเปล่า นี่คือเครื่องผลิตเชื้อแบคทีเรียแบบสุ่มน่ะ สามารถใช้สร้างแบคทีเรียได้
汚いわね。もう定期検診をサボってばっかりだから来てみたら、私が渡したお薬はこっち。お兄ちゃんが飲んだのは声かたまりんよ。
치만 오빠, 오빤 미래에 가서 점검을 받아야 하잖아. 걱정할 거 없어. 내가 있잖아. 미국을 가는 건 좋은데 진짜로 걸어서 갈 생각이야? 내가 돌봐주기로 했는데 일이 이렇게 돼버려서.
I just thought I'd check in and see how things are going. The reason he keeps failing all his tests is you. You're going way too easy on him. It's new. You drink it. It takes a personality that's maybe a little too soft and easygoing on people.
非常谢谢你特地开车送我回家。你们这是什么态度啊？我们本来是想等杀青后给大家一个惊喜，所以才保密的。动画制作机已经坏掉了，那全都是在配音啦。
โดรามี่จังเสียงพากย์ของแต่ละภาษาโดยรวมก็ถือได้ว่าโอเคนะคะ ส่วนตัวแล้วพี่นิกถูกใจโดรามี่จังเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นมากที่สุดค่ะ รองลงมาก็คงเป็นภาษาจีนค่ะ ที่จริงก็เรียกได้ว่าก็เลือกไม่ถูกเลยนะคะ เพราะน่ารักพอๆกันทั้งสองภาษาเลยค่ะ ไปชมคนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดคิซุงิฮิเดโตชิ
อ่ะจริงสิ ช่วยพาเราไปปราสาทมังกรไฟหน่อยได้ไหมฉันจะไปต่อชิซุกะกำลังรออยู่คำตอบคือมนุษย์ไง คือว่าเขาอะเปรียบชีวิตของมนุษย์เป็นเหมือนกับช่วงเช้ากลางวันเย็นน่ะ
へえ、面白そうじゃない。だったらそれを使って本物のロケットを作ろうよ。こんな風にしていろいろな向きに取り付けたストローに息を吹き分ければ。
우주를 정복하려는 우주 대마왕하고 용감한 소년들이 펼치는 모험 이야기야. 대스타가 나오는 부분만 먼저 찍고 나머진 나중에 천천히 찍을게. 우린 대마왕의 별로 가야 해.
We're going to do a little sketching for art class. There's a leaf in your hair.
对了，今天天气很好，要不要去公园写生？好啊，那我们等你，三个人一起去吧。
Part ของเดคิซุงิอาจจะสั้นไปหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ก็ถือได้ว่าเดคิซุงิของแต่ละภาษาดูมีเสน่ห์และดูเท่กันแบบที่เรียกว่าให้อารมณ์คนละแบบกันเลยค่ะ เช่น ภาษาญี่ปุ่นก็จะดูมีความเด็กหน่อยนึง ในส่วนของภาษาเกาหลีก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกในแบบที่ว่าเดคิซุงิดูเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นมาหน่อยกว่าเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ดูมีพลังมากขึ้นมาหน่อยกว่าเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ประมาณนี้ค่ะ ส่วนภาษาจีนก็จะให้อารมณ์เหมือนเด็กผู้ชายทั่วๆไปค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นิกล้วนๆนะคะ ส่วนตัวแล้วหากถามว่าชอบเวอร์ชันไหนมากที่สุด ในส่วนของเดคิซุงิเนี่ย บอกตรงๆว่าเลือกไม่ถูกระหว่างเวอร์ชันญี่ปุ่นและเกาหลีเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการเปรียบเทียบเสียงพากย์ของโดราเอมอน ห้า ภาษา น้องๆทางบ้านชอบเวอร์ชันไหนกันเป็นพิเศษ หรืออยากจะพูดคุยเพิ่มเติม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นิกขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ